มามาเก่า แต่คน เอาอย่างนี้นะเวลานั่งปฏิบัติธรรม พวกเรา ผู้ที่ขึ้นชั้นไปแล้ว มันมีรุ่นพี่รุ่นกลางรุ่นน้อง รุ่นรุ่นพี่รุ่นรองรุ่นกลาง ไปจนถึงสุดท้ายก็คือมาใหม่ แต่ถ้าพวกที่ผ่านการสู้ตายมาแล้ว พวกนี้ต้อง ทะลุไปเลย นะ แล้วคนที่มาใหม่ก็พยายาม ฝึกตนเองให้เต็มที่ นะ ก็คือนั่งให้มัน มันก็ปวด เข้าใจตาม กฎระเบียบ ไม่หลับ มีสัจจะก่อนนะให้ตั้งเป็นสัจจะวาจา ตั้งเป็นสัจจะวาจาไว้ นะ เราจะไม่ขยับ ถ้าขยับคือเสียสัตย์ นะ เราจะไม่หลับ คือไม่หลับไม่ขยับไม่ยกขาออก สามอย่างนี้ สามตัว นะ พวกคนอื่นเขายกสองนิ้วพวกเราต้องยกสามนิ้ว นะ จำไว้ ไม่หลับไม่ขยับ ไม่ยกขาออก เวลานั่งสมาธิ มีสัจจะอยู่กับ ธรรมะสามข้อนี้ แล้วพวกเราก็จะ ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้กายถึงธรรม คือถึงทั้งหมดเลย ไปให้สุดขุดให้ถึง นะ เราต้องขุดให้มันถึงที่สุดของมัน ถ้าไม่นั้นแล้ว กิเลสมันก็จะอยู่ตามซอกนั้นซอกนี้ หยุดอยู่ตรงนั้นตรงนี้มันก็ไม่สุด เพราะนั้นเราต้องขุดมันให้สุดเลย ก็คือมี ธรรมะสามข้อที่ให้ปฏิบัติก็คือนี่แหละไม่หลับไม่ขยับไม่ยกขาออก ถ้าใครรักษาสามตัวนี้ได้ได้เอาไว้ได้ เรานั่ง สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง มันจะอะไรที่ เป็นสิ่งมหัศจรรย์มาก ที่มันจะเกิดขึ้น พวกเราเคยนึกภาพออกไหมว่า ไอ้เรานั่งสมาธิเนี่ย มัน ว่าจะต้องนั่งได้เท่าไหร่ จิตมันถึงจะสงบ มันไม่มี แล้วก็เราจะทำกันไปกี่ปีกี่เดือน เราถึงจะ หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์ได้ หลุดพ้นจากกิเลสได้ จากวิบากกรรมเวรได้ มันไม่มีข้อกำหนด ข้อกำหนดตายตัวไม่มี แต่จะกำหนดอยู่สามข้อนี่แหละ ให้มันตายตัว ให้พวกเราทำไป ครูบาอาจารย์พานั่งเท่าไหร่ก็คือเท่านั้น จิตสงบหรือไม่สงบไม่เป็นสาระสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องนั่งให้มันได้ก่อน แล้วให้มันผ่านทุกข์ ผ่านสุขเวทนาก็คือง่วงความง่วงเหงาหานอน พอเราผ่าน ทุกขเวทนาและสุขเวทนานั้นได้แล้ว เราก็จะก้าวเข้าสู่จิตภาวนา คือจิตเนี่ยมันเป็นนามธรรม แต่ความทุกข์ของร่างกาย กับความสุขกับการได้นอน อันนี้คือมันอยู่ที่ตัวตน อยู่ที่สภาพร่างกายของเรานี้ แต่ถ้าเรานั่งไป เราพิจารณาไปเรื่อยๆ ปวดเราก็เข้าใจ มันง่วงเหงาหาวนอน เราก็เข้าใจแล้วหาทางแก้ด้วยปัญญาเอง แล้วเราก็จะผ่านพ้นไป คือเรารู้แล้วมันก็จะผ่านไป ผ่านไปของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องบังคับให้มันผ่าน แต่กาลเวลานั้นจะผลักดันให้มันผ่านไป กับความเข้าใจของเรา แล้วสภาพร่างกายนั้นก็จะหมดความหมายจากจิตใจ จิตก็จะไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ากายนี้ รูปร่างอันนี้เป็นของเรา มันก็ไม่มี พอมันปวดเราก็พิจารณาแยกแยะ ระหว่างเวทนากับจิต เวลามันง่วงเหงาหานอน เราก็คิด หาทางแก้ จิตมันจะเข้าสู่ภวังค์ เราก็ดึงจิตกลับคืนมา อยู่กับพุทโธ อยู่กับความเจ็บปวด หรือ อยู่ในความคิด ที่เป็นธรรม ก็คือสภาพร่างกาย ผมขนเล็บฟันหนัง อันเนี้ยคือให้มีสติรู้อยู่กับพวกนี้ แล้วเวลานั้นใหม่ ผ่านไป ผ่านไปเรื่อยๆ นะ พอมันผ่านไปสภาพร่างกาย ไม่มี เราไม่มีความรู้สึกว่าเราเจ็บปวด เราไม่มีความรู้สึกว่าเราง่วงเหงาหา แต่มีความรู้สึกว่าเบากาย เบาจิต อันนี้จิตมันเบา จิตมันมีปิติ มันมีความสุข ตามความเป็นจริงแห่งธรรม แห่งจิตตภาวนา พอเราเข้าใจตรงนี้ได้แล้ว มันก็จะเหลืออยู่ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งมันเป็นวิญญาณล้วนๆเลย ไม่ได้เกี่ยวกับความทุกข์และความสุข จับหยาบ ตามที่มีสภาพร่างกายอยู่ แล้วเราก็กำหนดรู้ กำหนดรู้ไปเรื่อยๆ แล้วเวลานั้นก็ผ่านไป ผ่านไป นั่นแหละคือ จิตสงบ อยู่ในอุปจารสมาธิ ที่สอง ตรงนี้เอง ที่เป็นสาระสำคัญ ในเมื่อเราเข้าใจแล้ว ความง่วงเหงาหานอน และความเจ็บปวด มันดับหายไป คือมันเหลือแต่ความรู้ความเข้าใจในขณะนั้น นั่นแหละเรียกว่าจิตเป็นจิตสงบเป็นสมาธิ จิตเป็นสมาธิ จิตก็รู้ แล้วเวลามันก็ผ่านไป คือเวลาที่มันผ่านไปเป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่แหละ เครื่อง ขัดเกลา และ จิตใจของเราเนี่ย ดึงขึ้นมาให้มาสู่แสงสว่าง ความ มืดมิดปิดทวาร มันก็ผ่านไปของมัน อันนี้คือการผ่านไป แห่งกิเลสบาปบาปทั้งหลายที่เป็นกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ตาม การตามเวลาที่เราทำ อันนี้คือเป็นความรู้เลยนะ อันนี้คือเป็นปัญญาล้วนๆเลยกับประกอบกับการนั่งสมาธิคือเราไม่ไปไหนไง เราไม่ขยับ เราไม่หลับ แล้วเราก็ไม่ยกขาออก ในเมื่อเราเป็นอย่างนี้ นี่แหละคือเราเข้าถึงสติธรรมปัญญาธรรม ธรรมวันนี้เองที่จะสงบสุข พาให้เราหลุดพ้นจากกิเลส สมกับ ธรรมะคำสอนที่พระองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่า ผู้รู้ผู้ตื่น และเบิกบาน คือเราเบิกบาน วันนี้ต้องคืนนี้ต้องทำให้เบิกบาน นะ แต่ถ้าเรายังปวดงออยู่ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยังมันยังไม่ไม่เบิกบานนะ อันนี้ยังไม่เบิกบาน จริงๆแล้วนะ ถ้าเที่ยวที่แล้วเรา สี่สิบใช่ไหม อันนั้นคนเยอะ อันนั้นคนเยอะ เที่ยวนั้นเท่าไหร่ สี่สิบ สี่สิบกว่าคน เออ อันนั้นล่ะสี่สิบกว่าคนนะเห็นแล้วมันชื่นใจนะ แต่เที่ยวนี้ลดลง มันเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อืม สงสัยเขาถูกแผ่นดินไหว นะ เขากลัวแผ่นดินไหว แต่คืนนี้แหละแผ่นดินมันจะไหว มันจะไหวอยู่บนศาลาหลังเนี้ย พวกเราอย่าให้มันไหวนะ อืม เนี่ย นั่งอยู่เดี๋ยวก็ โอ้โหแผ่นดินไหวเว้ย อันนี้น่ากลัว พยายามรักษาไว้นะเพราะ เขาให้ กรมอุตุมันบอกว่าให้เฝ้าระวัง แผ่นดินไหว แต่ไอ้แผ่นดินใหญ่ๆเนี่ยโลกเนี่ยที่เราอยู่อาศัยเนี่ยอันนี้มันมันไปเฝ้าระวังมันไม่ได้หรอกเพราะเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน อืม คือแผ่นดินเนี่ยเนี่ย ถ้าเขาดูตาม ไอ้อะไรนะพวกเขาศึกษาเรื่อง ธรณี ตามแผนภูมิของเขาเนี่ย <coughs> คือเขาจะบอกว่ามันรอยเลื่อนมันจะอยู่ เกียกกายก็อยู่เพราะว่ามันทะเล ใช่ไหมแล้วก็จะอยู่ อะไร แถวอำเภอพาน แม่จัน อีสานไม่มี รอยเลื่อน แต่ถ้าไปถามพระพุทธเจ้า มีทุกที่ มีทุกที่ ไอ้รอยเลื่อนที่จะพาให้เกิดแผ่นดินไหว อืม อย่างภูเขาไฟ แต่ก่อน ในอดีตที่เป็นผ่านมาเนี่ยแถวแม่เมาะเนี่ยมันก็เป็นแหล่งภูเขาไฟ ใช่ไหมพวกเรานั่งรถจากพะเยาเราไปเนี่ยไปถึงแม่เมาะแม่เมาะเนี่ยมันก็เป็น เป็นแหล่งภูเขาไฟเอ้ยเป็นภูเขาไฟที่มันถูกปิดไปเขาเราปิดทำการ อันนี้คือมันปิดทำการ แล้วพอ ลงจากเจ้าพ่อประตูผาไปเหมือนกับรถมันลงไปอย่างนี้ เมื่อลำปางเนี่ยมันเป็นแอ่ง นะขึ้นมาทางแม่เมาะมาเอ่อมาทางไอ้ พะเยา งาวพะเยาเชียงรายเนี่ยเป็นพื้นที่ สูง อันนั้นมันก็จะเป็นพัก ไป ทีนี้คือแม่เมาะเนี่ยที่มันมี ที่มันมีถ่านหินถ่านลิกไนท์เนี่ยที่มีอยู่เขาที่เขาขุดขุดกันอยู่เนี่ย อันนี้คือ มันมาจากภูเขาไฟ แต่ทีนี้ เขตแม่เมาะพะเยา ไปถึง แม่แตงเชียงใหม่ อันนี้เป็นขอบ คือภูเขาไฟปะทุ แล้วลาวามก็ไหล ลงมา ภาษาหลวงปู่ตื้อท่านบอกว่านี่คืออเวกีมหานรก อืม ท่านว่าเมืองลำปางจังหวัดตากลำพูน ไปถึง อันนี้เป็นที่ทำการของนรก แต่ที่แม่เมาะที่มีฐาน ลาวาพวกนี้อยู่เนี่ยอันนี้คือเป็นขอบ มันมีขอบเขตของมันดูสิขอบ บริเวณที่มันเป็นหลุมเป็นอันเนี้ยกินสามจังหวัด สามจังหวัดสี่จังหวัด เนี่ยอันนี้คือนรกเก่า แล้วพื้นที่ในโลกนี้มีทุกที่ นะ ภูเขาไฟก็มีทุกที่ทุกแห่ง แผ่นดินไหวที่เป็นรอยร้าวรอยเลื่อนมันก็เป็นทุกแห่ง เป็นทุกพื้นที่ แล้วเราจะไปเฝ้าระวังเขาได้ยังไง พวกนี้ออกไหม คือความแห้งแล้ง อย่างสมมุติ ทางภาคอีสานสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าแห้งแล้งฟ้าฝนไม่ค่อยตกถูกต้องตามฤดูกาล แผ่นดินจะแตกแยก เคยเห็นแผ่นดินเนี่ยดินตมเนี่ยเวลามันไม่มีน้ำมันจะร้าว มันจะร้าวเนี่ยมันไปทุกที่เลยนะ มันไม่ได้อยู่ว่า กูจะไปตรงนี้แหละตรงๆมันก็ไม่มันก็มี รอยร้าว ตามที่มันอยากจะแตกร้าวไปตรงไหนมันก็ไป อันนั้นคือความแห้งแล้งขาดน้ำมันก็เป็นรอยร้าวรอยเลื่อน ขึ้นมา แล้วทีนี้ แผ่นดินมันทำไมต้องไหว ถ้าดูตามพระพุทธเจ้า นะที่พระองค์ท่านเคยตรัสเอาไว้อยู่เสมอ คือโลกใบนี้เนี่ย มันสามารถเลื่อนได้ มันสามารถหวั่นไหวมันสามารถสะเทือนได้ ดินแยกได้ ภูเขาไฟระเบิดเกิดขึ้นมาได้ ถ้าจะไม่ให้มัน ชาวมนุษย์โลก ผู้ฉลาดทั้งหลาย ให้ตั้งอยู่ในทานในศีลในภาวนา เป็นผู้มีศีลมีธรรม คือผู้มีศีลมีธรรมนั้น สมมติว่ายุคนี้คือมีพระพุทธเจ้าอยู่ พระศาสนานี้ยังคงอยู่ เพราะพระธรรมวินัยยังอยู่ ผู้ประพฤติปฏิบัติก็ยังสำก็ยังสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้อยู่ บาปบุญนรกเป็นความจริงอยู่เสมอ ทีนี้ ในเมื่อพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนายังคงอยู่ พระราชามหากษัตริย์ ที่ว่าปกครองประเทศชาติด้วยทศพิธราชธรรม อันเนี้ยคือจะพาประเทศชาตินั้นๆให้คงอยู่ได้ โดยที่ไม่ต้อง เจอ ภัยธรรมชาติคือแผ่นดินไหว ไฟไหม้น้ำท่วม นะ <coughs> แต่ถ้าไม่ได้ตั้งอยู่ มันจะมีพระราชามหากษัตริย์ เสนาอามาตย์ ใช่ไหมข้าทาสบริพาร ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ชั้นผู้น้อย และลงมาถึงประชาชนทุกหมู่เหล่า ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมแสดงตนเป็นพุทธมามกะเข้าถึง ทานถึงศาสนาเข้าถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อย่างจริงจัง ยกตัวอย่างก็คือ รัชกาลที่เก้า คือราชวงศ์จักรี ที่สร้างบ้านแปลงเมืองมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ลงไปจนถึง กรุงเทพทุกวันเนี้ย สร้างกันมาด้วยพระพุทธศาสนา วัดวาอารามถึงเกิดขึ้นเยอะแยะ รบราฆ่าฟันการแปลง แยกดินแดนเออล่าเมืองขึ้นก็ทำไป แต่ก็ไม่ทิ้งพระพุทธศาสนา เขาก็ยังนับถือพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อยู่ แล้วก็เรื่อยมาจนมาถึง ราชวงศ์จักรี ท่านก็สืบทอดกันมา ทุกองค์ ท่านเก่งพระไตรปิฎก เก่งพระธรรมคำสอนเพราะการศึกษาเรียนรู้เนี่ยต้องมาจากพระพุทธศาสตร์เท่านั้น นะ แล้วค่อยไปต่อยอดเรียน เป็นภาษานู่นนี่นั่นทางแถบยุโรป อันนั้นรอสี่รอห้าท่านก็ถึงได้ ไปผูกมิตรสัมพันธ์เอาไว้ ก็จะได้ยั่งยืน เพราะประเทศเรามันเล็กเท่ายิบมือ นะ อันนี้ท่านก็อยู่กันมาได้ขนาดนี้ แต่ทีนี้ว่าบ้านเรา พวกเราเข้าใจได้นะ เหตุที่บ้านเรา เพราะบ้านเรายังมี พระราชาพระกษัตริย์ มีชาติศาสนาสมบูรณ์อยู่ ถึงมันจะน้อยแต่มันก็ยังคงอยู่ครบ ครบที่ว่า มีพระพุทธศาสนา มีพระราชามหากษัตริย์ แล้วก็มีบุคคลก็คือประชาชนเนี่ยคนในชาติ ยังรักสามัคคีปองดองกัน อยู่ประมาณหนึ่งคือดีเลย มันจะมีแหว่งไปบ้าง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าไม่ดี แต่ส่วนมาก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังดีอยู่ ยังพอได้ นะ อันเนี้ยพวกเราก็เลยไม่ ไม่ต้องเจออันหนักๆแต่ทีนี้พม่ามันดาเลย์ คือพม่าทั้งประเทศ เขาไม่มีพระราชา แล้วเขามีคำว่าวัดและพระสงฆ์ต้องเป็นพระ เหลือความเป็นพระอยู่น้อยหนึ่ง ที่ที่ความเป็นพระเนี่ยจะเหลืออยู่ประมาณ สิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็คือไม่ไม่มีความเป็นพระ นี่คือความเป็นพระมันมีน้อย ความเป็นพระราชามหากษัตริย์ไม่มี แต่ถ้ามาถามเรา ความเป็นพระของพวกเขา มีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่การแต่งกายทุกอย่าง เหมือนกันหมด นะ แล้วไล่มาเลย พม่า ประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชา นะ อินโดนีเซียมาเลเซีย อันนี้คือประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็สูงเหนือไปอีก ก็คือประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ เขาก็ไม่มี แต่เขามีวัดมีศาสนามีว่ามีพุทธมีอะไรก็ว่าไปแต่ความเป็นพระเขาก็เหลือนิดนึง ยันไปถึง ประเทศทิเบต ประเทศภูฏาน แล้วไปถึง ประเทศอินเดีย ประเทศอะไรนะที่ ลุมเทศลุมพินีอยู่อะ ลืมชื่อมัน เนี่ยพวกนี้ ไอไอประเทศเนี้ยประเทศ ประเทศที่กบิลพัสอยู่เนี่ยประเทศอะไรนะ ประเทศเนปาล เป็นประเทศสุดท้าย ที่ไม่มีกษัตริย์ เห็นไหมที่ว่าเจ้าชายมันลุกขึ้นมายิงอะ มาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ มันแย่งชิงอำนาจกันอะ นี่ประเทศนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายของกษัตริย์ เกิดขึ้นใน ไม่กี่ปีผ่านมานี่เองอะ ทหารก็เลยขึ้นมาปกครอง เขาก็แต่งตั้งตัวเขาพวกเขาเองนั้นขึ้นเป็นประธานาธิบดี ประเทศเนปาล นะ สมัยเราไปประเทศอินเดีย ครั้งนี้ครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ย มันยังมีกษัตริย์อยู่ อืม พอล่าสุดที่เราไปหลังๆมาเนี่ยเราไปอีกสองสามครั้งเนี่ยตอนนี้ไม่มีตอนที่เราไปครั้งที่หนึ่งที่สองเนี่ย ครั้งที่หนึ่งเราไปกับหลวงปู่ยันทา ครั้งที่สอง เราก็อยู่วัดเรานี่แหละเราไป นะ อันเนี้ย ยังมีพระราชามหากษัตริย์ ของประเทศเนปาล แล้วไปเนี่ยมันจะดีมากเลย นะความเป็นพุทธเนี่ยความเป็น ศรัทธาชาวพุทธพระพุทธศาสนาเนี่ยพวกผู้คนไปมาอะไรต่างก็ ให้ความศรัทธา เพราะกษัตริย์เขาเป็นพุทธมามกะ เข้าถึงพระพุทธเจ้า แล้วเราไปล่าสุด แย่มาก ถ้าพอพระได้มันก็อยากจะขี่แหละ เนาะ เพราะนั้นพวกเราใช้ชีวิตไม่ประมาท ถ้าจิตใจของมนุษย์คนเราแห้งแล้ง เดี๋ยวแผ่นดินมันก็แตกระแหง เดี๋ยวมันก็ สะเทือนสะท้านหวั่นไหวเองมันก็แตกแยกเอง แต่ถ้ามีศีลมีธรรมอยู่ตรงไหน ตรงนั้นก็จะ ไม่มีแผ่นดินไหว ไม่มีแผ่น ดูเขาแผ่นดินไหวพม่า กรุงเทพล่มละลาย สถานีป่าแดดคนป่าแดดไม่ค่อยมาปฏิบัติธรรม เสาตอหม้อหักระเนระนาด วัดป่าไม่เป็นไร คุยซะหน่อย ได้ทีได้ที ของเราไม่เป็นไร แล้วเราอยู่กันไม่ใช่คนน้อยๆนะไอ้พวกช่างมันก็อยู่ ช่างทำงาน คนในวัดก็เยอะพระเณรก็มาก ถามองค์ใด ไม่รู้เรื่อง ยังงงๆกันอยู่ว่าเขาพูดกันเรื่องอะไร เออ คือมันไม่สะเทือน ไม่มีความรู้สึกแม้แต่นิดเดียว นะ เราไม่ต้องกลัว แผ่นดินไหว ปกติเนี่ยนะเราเนี่ยจะเป็นคนที่รับความรู้สึกได้ดีกว่าคนอื่น ขนาดเขาเป็นอยู่แถวอำเภอพายที่ไหน เราเนี่ยรับได้ แต่เที่ยวเนี้ยไม่มี เราก็มาไล่ถามคนอื่นๆพระเณรเราก็เยอะนะยี่สิบกว่ารูป ไม่มีสักคนเดียว พูดถึงเรื่องนี้ไม่มีเขางงเลยเขางง ถามคุณป้าทั้งหลายอยู่ข้างล่างก็ไม่มีใคร เนี่ยความรู้สึกมันไม่มาตรงนี้ นี่ไหมที่ว่าเทพเทวดา นาคครุฑอินทร์พรหมยมยักษ์ปกป้องรักษา เออมันไม่ไม่ให้ มีการสั่นสะเทือนให้เกิดความหวาดผวาแตกร้าวเสียหายไม่มีเลย ไม่มี แต่ทีนี้ป่าแดดมี หมู่บ้านวังผาว่านิดหน่อย บ้านป่าแดง ลายตรงนู้น เขาบอกว่าเขาเวียนหัว อย่างเงี้ย แต่มันข้ามไปได้ยังไงตรงนี้ไม่มีอ่ะ นี่ นี่ไง อันนี้คุยหน่อยคุยหน่อย ถึงที <laughs> อันนี้คือความไม่มีแต่ถ้ามีเราคนเดียวเราไม่รู้สึก มันก็ไม่เป็นไร แต่ทุกคนในวัดเนี่ยไม่มี นี่ พวกศาลาทำงานอยู่มี เขาไม่รู้เรื่องเลย นี่ อันนี้คือข้อเท็จจริง ที่มันไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วแผ่นดินไหวก็ไม่ต้องกลัว ภูเขาไฟระเบิดก็ไม่ต้องกลัว คือมันสามารถระเบิดได้ทุกที่ นะ ถ้ามันจะขึ้นมาเนี่ยอย่างแม่เมาะมันก็ขึ้นมาได้เลย ดอยอินทนนท์เออที่อินทนนท์อีกอันหนึ่งแล้วก็ แถว น้ำหนาวน้ำหนาว เออนะแถบแถบเนี้ยเป็นนี่เขายังทำการอยู่นะยังเป็นดินแดนนรกอยู่ ดินแดนนรกเนี่ย ภูน้ำหนาว เทียบเขา วังน้ำหนาวเออเนี่ยที่เราไปกัน ภูเขาสลับซับซ้อนภูเขาล่องก้าภูเขาอะไรต่างๆนานาที่พ่อคอ ลงไปลึก ใต้ตีนเขานั่นนั่นแหละเป็นดินแดนแห่งนรก แล้วทางเหนือบ้านเราก็ ที่นรกขุมใหญ่ๆก็จะมี ตั้ง ตั้งแต่ อะไรนะดอยอินทนนท์ เทียบเขา ตะนาวศรีไล่ลงไปแล้วก็ขึ้นมาถึง ดอยช้าง ดอยแม่สลอง อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นดินแดน ที่เขาทำงานกันอยู่ตัวนี้นรก เนาะแต่ทีนี้แถวลำปางแม่เมาะลำพูนตากกำแพงเพชรตอนนี้เขาปิดซ่อม ปิดซ่อมนะ ที่ว่ามันสงบเนี่ย เพราะว่าเขาใช้งานมา หลายร้อยหลายล้านปี มันก็ชำรุด พอชำรุดตรงนี้ก็เลยปิดทำการ เขากำลังซ่อมแซมอยู่ อืม เขาก็เลยไปเปิดที่ อืม เออเขาซ่อมนะ ไม่ใช่ว่ามัน มันชำรุดอ่ะ มันมีแต่ไฟอ่ะเผาอ่ะ อ่า พวกเหล็กแดงๆกล้าๆเนี่ยมันก็ หมดสภาพเสื่อมโทรม มันใช้งานได้ไม่ดี เขาก็เลยปิด เพราะซ่อม เนี่ย คือมันซ่อมนานเหมือนกันนะ อืม ตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระสมณโคดม ท่านมาอุบัติเกิดขึ้น แสดงว่า สองพัน กว่าปี เนาะ ที่เขาซ่อมอยู่ตอนนี้ สองพัน กว่าปี ยังไม่แล้วเสร็จ เพราะมันไม่มีที่นี่ที่เดียว มันหลายที่ คือมันลึกลงไปเนี่ย มันกินพื้นที่เนี่ย เฉพาะ เฉพาะ อ่า ที่มันเป็นปล่องเนี่ย มันก็กินพื้นที่ไป แล้วทางใต้เนี่ยมันจะเป็นโพรง เป็นอุโมงค์ เป็นเมืองนรก มันก็กินพื้นที่ไปครึ่งค่อนประเทศไทยแล้ว อืม มันก็เลยต้องปิดทำการซ่อม นะ แถว บุรีรัมย์ที่พวกเรากินทุเรียนภูเขาไฟอ่ะ เออ เออศรีสะเกษอ่ะ ใช่ไหม อันนั้นก็ปิดซ่อมในระยะเดียวกัน ก็อันนั้นก็เป็นอีกปล่องหนึ่ง อืม เนี่ย แล้วก็ทุเรียนอะไรนะ ป่าละอู อืม อันนั้นก็ปล่องหนึ่ง โอ้ ปิดซ่อมเยอะเลย เขาก็เลยไปเปิดแถวมาเลเซีย ในทะเล เป็นที่ทำการอยู่ นะ เดี๋ยวถ้าเขาซ่อมเสร็จภายในปีสองปีนี้ทำไงอ่ะ เออ ตุ้มตามขึ้นมา จะว่าจะได้วะ เนาะ ประมาทไม่ได้นะ ห้ามประมาท อันนี้คือ ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ตื้อ หลวงปู่ขาว หลวงปู่แหวน ท่านเล่าให้ฟัง ท่านว่านี่คือดินแดนแห่งนรกที่เขาปิดทำการ เขาซ่อมแซม ซ่อมใหญ่ เพราะใช้งานมันเสื่อมโทรม มันชำรุด ก็เลยต้องซ่อม แสดงว่าพวกเราก็เลยหลุดออกมาตอนที่เขาซ่อม ถ้าเขาซ่อมเสร็จก็จะถึงวาระที่จะต้องไปหรือไม่ อย่าไปนะ ห้ามไป